มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันในวันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทางผู้การตำรวจบุรีรัมย์นะคะได้นำทางค่ะเปิดป้ายขึ้นอาคารที่ทำการโรงพักสภ.ชุมแสนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แห่งใหม่เพื่อเป็นที่บริการประชาชนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดที่ทำการสภ.ชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับการพิจารณาก่อสร้างอาคารใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาในโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก โรงพักทั่วไทยแต่ว่าเพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็พร้อมเปิดให้บริการประชาชนโดยสถานีตำรวจภูธรชุมแสงนะคะเป็นแห่งที่สามค่ะที่ดำเนินการสร้างแล้วเสร็จในจำนวนหกโรงพักในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีพันตำรวจเอกสารุพลมุ่งมารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พันตำรวจโทวิสิตบัวสง่าวงศ์สารวัตรใหญ่สภ.ชุมแสงนายโกวิทวิทยาบูรณ์นายอำเภอสตึกพร้อมผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะพร้อมกับประชาชนร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ภายในงานค่ะได้มีการนิมนต์พระราชปัญญาวิสารัตน์หรือหลวงปู่เหลืองฉันทาคโมเจ้าอาวาสวัดกระดึงทองอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีเจิมป้ายพิธีบวงสรวงสักการะพระพุทธชุมแสงธรรมโชติพระพุทธรูปประจำสภ.ชุมแสงการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ที่มีอุปการะคุณที่สนับสนุนภารกิจของสถานีตำรวจภูธรชุมแสงแล้วก็การปลูกต้นไม้นะคะ ทั้งนี้ค่ะสำหรับอาคารที่ทำการสภ.ชุมแสงแห่งใหม่สูงสองชั้น ตั้งอยู่ถัดจากสภ.แห่งเดิมประมาณห้าสิบเมตรที่สร้างด้วยไม้มีสภาพเก่าและชำรุดทรุดโทรมตามสภาพโดยอาคารที่ทำการแห่งใหม่ภายนอกมีการปลูกต้นไม้โดยภายในอาคารค่ะก็มีการแตกแต่งนะคะแบ่งการให้บริการเป็นสัดส่วนไม่ซับซ้อนบริเวณชั้นล่างมีโต๊ะประชาสัมพันธ์มีห้องที่รับแจ้งความคดีอาญาและก็การจราจรห้องพนักงานสอบสวนรวมถึงห้องหัวหน้าสถานีตำรวจส่วนบริเวณชั้นสองค่ะเป็นห้องทำงานห้องประชุมสปก.หรือศูนย์สั่งการกรณีมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในพื้นที่และสามารถใช้ประชุมระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งยังมีการติดป้ายขอความประชาสัมพันธ์ต่างๆไว้อย่างเด่นชัด ในขณะที่อาคารหลังเก่าก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างนะคะ เตรียมมีการปรับปรุงเป็นสถานที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันมีพันตำรวจโทวิสิทธิ์บัวสง่าวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานี มีข้าราชการตำรวจในสังกัด สามสิบ นาย สัญญาบัตร สิบสี่ นาย ประทวน สิบหก นาย มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สาม ตำบลด้วยกันค่ะ คือตำบลชุมแสง ตำบลเมืองแก่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก รวม ห้าสิบสาม หมู่บ้านด้วยกัน ค่ะทั้งนี้นะคะ ทางพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ได้กล่าวว่าทางสภ.ชุมแสงเป็นสถานที่ให้บริการประชาชน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้มีความปลอดภัยจากอาชญากรรมต่างๆ ขอฝากให้ข้าราชการตำรวจทุกนายค่ะ มีการเน้นในการทำงานเชิงรุก โดยมีทีมออกทำงาน ทั้งชุดมวลชนสัมพันธ์ การออกตรวจตราเฝ้าระวังเหตุ และดูแลคำปรึกษาแก่พี่น้องประชาชนถึงบ้านเพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน เพื่อให้ประชาชนนะคะมีความอุ่นใจ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งตำรวจทุกนายค่ะต้องทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนให้ดี เพราะการได้มาซึ่งอาคารที่ทำการแห่งใหม่นี้ ได้มาจากเงินภาษีของประชาชน และตำรวจจะต้องยึดถือเรื่องการให้บริการประชาชนนะคะ ให้เป็นเรื่องหนึ่งอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพื่อที่ให้ประชาชนนั้นมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เวลาที่มีเหตุอะไรก็จะสามารถมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการปรับปรุงครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อที่ให้ระบบการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นระบบระเบียบกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีที่มีขึ้นเพื่อที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่จริงๆค่ะ